ฉีดฟิลเลอร์หน้าผากแล้วกดบุ๋มเกิดอะไรขึ้นวันนี้พี่หมอไอเล่าให้ฟังครับ ทุกคนครับใครเคยไปฉีดฟิลเลอร์หน้าผากมาบ้างไหมครับ เห็นหลายๆคนรีวิวนะครับว่าของแท้ต้องกดแล้วบุ๋มซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ แล้วก็เกิดจากการเทคนิคการฉีดที่ผิดพลาดด้วย เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกดบุ๋มวันนี้พี่หมอไอเล่าให้ฟังนะครับทำไมถึงกดบุ๋มเพราะว่ากดฉีดฟิลเลอร์เนี่ยผิดชั้นนะครับถ้าเราวางฟิลเลอร์ในชั้นตื้นเนี่ยเวลากดลงไปต่อให้เราใช้ฟิลเลอร์เนื้อแข็งแค่ไหนเนี่ยมันก็จะบุ๋มลงมาได้นะครับดูไม่เป็นธรรมชาติเลย ตรงกันข้ามครับถ้าวางฟิลเลอร์ถูกชั้นนะครับก็คือวางบนชั้นเยื่อหุ้มกระดูกเนี่ยนะครับหรือใต้เยื่อหุ้มกระดูกถ้าสามารถทำได้นะครับก็จะสามารถทำให้ฟิลเลอร์เนี่ยถูกกลบอีกทีหนึ่งด้วยชั้นกล้ามเนื้อ ดังนั้นมันก็จะมีลักษณะเหมือนกับกระดูกหน้าผากเลยทำให้กดไม่บุ๋มแล้วก็มองด้านข้างก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับดังนั้นการเลือกฉีดฟิลเลอร์ที่บริเวณหน้าผากเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยคุณหมอที่มีประสบการณ์สูงมาก มีชั่วโมงการทำงานหรือชั่วโมงบินที่ยาวนานมากพอ คุ้นเคยกับ anatomy เป็นอย่างดี แล้วก็มีเทคนิค hand skill ที่ดีนะครับเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ นอกจากต้องฉีดสวยแล้วต้องฉีดปลอดภัยด้วยครับสำหรับใครที่มีปัญหาหน้าผากแบนนะครับเป็นริ้วรอยหรือว่าหน้าผากไม่ได้รูป ต้องการแก้ไขปรับรูปหน้าด้วยการฉีดฟิลเลอร์ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ MasterWork Clinic MasterWork Clinic ดูแลโดยพี่หมอไอเองทุกเคสครับ